สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ทาง Microsoft ก็ได้ทำการปล่อย Windows ตัวใหม่นะครับ คือ Windows 11 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นตัวสมบูรณ์หรือว่าตัวเต็มนะครับ เป็น Official Build ผ่านทางเว็บไซต์ของ Microsoft ให้ได้ดาวน์โหลดกันนะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถอัปเกรดตัว Windows 11 ได้โดยที่ไม่ต้องรอคิวใน Windows Update นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก Windows Update ณ ตอนนี้นะครับ มันจะโชว์มาแบบนี้นะครับ จะบอกว่าเครื่องเราสามารถรัน Windows 11 ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มันก็จะให้เรารอคิวนะครับ มันก็จะปล่อยมาเป็นหลอดๆไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะรอคิวนะครับ ก็สามารถมาดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็อัปเกรดกันได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการนะครับในการอัปเกรดทาง Microsoft จะมีมาให้ 3 วิธีนะครับ 3 ออปชัน ออปชันตัวแรกนะครับ เรียกว่า Windows 11 Installation Assistant นะครับ ตัวนี้จะเป็นการอัปเกรดจาก Windows ที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ ก็จะมี tool ให้เราทำการรันเพื่อที่ดาวน์โหลดไฟล์มาอัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดจากเวอร์ชันปัจจุบันเป็น Windows 11 นะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ 2 นะครับ จะเป็นการสร้าง Installation Media นะครับ อาจจะเป็น USB หรือว่า DVD นะครับ หลังจากที่ใช้ tool ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Windows 11 นะครับ เวอร์ชันหรือว่า Edition ตรงตามณปัจจุบันที่ Windows เราใช้อยู่ยกตัวอย่างเช่นเป็น Home Version Home Edition หรือว่าเป็น Professional Edition นะครับ ก็จะได้ Installation Media ตามนี้นะครับ ส่วนวิธีที่ 3 นะครับ จะเป็นการดาวน์โหลดตัว ISO เต็มๆมาเลยนะครับ จะรวมทุก Edition อยู่ในตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเวอร์ชันที่ 2 นะครับ มันก็จะได้ ISO ออกมาแต่ว่าจะเป็นแค่ Edition ที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวที่ 3 นี้จะรวมทุก Edition เข้ามาอยู่ในไฟล์ ISO นะครับ ซึ่งทั้ง 2 เวอร์ชันนี้เวอร์ชันทั้ง 2 ออปชันนี้นะครับ ก็สามารถทำการ Clean Install Windows 11 ได้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะมายกตัวอย่างนะครับ การดาวน์โหลดนะครับว่าเลือกตรงไหนบ้างนะครับ ก็ ตรงนี้ก็มีให้เลือกอยู่อันเดียวนะครับ Windows 11 หลังจากนั้นก็คลิกดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็มาเลือกเวอร์ชันนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษานะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่า English มีอยู่ 2 อันนะครับ English ธรรมดากับ English International นะครับ English ธรรมดาตัวบนจะเป็นของ อเมริกาหรือว่า United States นะครับ ส่วนที่ 2 นี่จะเป็นของฝั่งยุโรปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกตรง English ธรรมดานะครับ แล้วก็ กด Confirm ไปนะครับ ตรงนี้ จะมีอยู่เวอร์ชันเดียวนะครับ เป็น 64 บิต ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ ดาวน์โหลดตัว ไฟล์ ISO มาให้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไฟล์นี้ออกมานะครับ ครับ และนี่ก็เป็น วิธีการ ดาวน์โหลดนะครับ ตัวไฟล์ ISO ซึ่งเป็น Final Version ของ Microsoft นะครับ ก็ เราสามารถนำ ISO ตัวนี้ไป burn หรือว่า ไปทำ bootable USB ใส่ USB เพื่อทำการ install กับ PC ของเราได้ต่อไปนะครับ ครับ แล้ววันนี้ผมก็มีมานำเสนอมาแชร์กันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ